เย็บ ถุงครับอันนี้คือเย็บถุง เพื่อ การเตรียมการสำหรับเลี้ยงหอยครับ ครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการบรรจุนะครับ บรรจุอุปกรณ์ลงไปในถุง สำหรับเลี้ยงหอยครับก็ที่มี ใบบักพร้าวนะครับใบบักพร้าว นะครับเดี๋ยวใส่แต่เขาตัดยาวเนี่ยเพราะว่าถุงเขาใหญ่ครับ เป็นการทดลองครั้งแรกครับนี่แล้วก็ที่มีใบกล้วยนะครับ ผมก็จะใส่ลงไปในหั่นอันนี้คือถุงนะครับ ครับใหม่ๆเลยครับอันนี้คือหอยพันหอยครับนี่ ในถุงนี่ผมก็จะใส่ยางในก็ยางนอกยางนอกรถจักรยานครับยางนอกเก่าครับ เพื่อให้ก้นถุงมันมันมันอ้าออกนะครับบ่ให้มันบ่ให้มันหนีบกันนะครับหอยก็สิได้มีหมองอยู่หลายผมก็จะใส่พวกไอ้ นี่นะครับเป็น ถาดพลาสติกนะครับเป็นของเก่าๆนะครับเพื่อว่า ให้หอยให้หอยมันได้จับนะครับเวลามันไปอยู่ก้นก้นถุงนะครับมันจะถิ่มลงไปในถุง นะครับนี่ก็เป็นเรือนะครับเพราะว่าน้ำมันเลิกไหล นะครับน้ำเลิกแห้งนะครับน้ำไหลน้ำเลิกไหลครับ ก็เลยว่ามันต้องมีเรือนะครับถ้าว่ามีเรือลงบ่ได้ครับ แต่ขอบสานี่ก็เลิกแห้งแล้วครับนี่ต้องใส่บันไดนะครับนี่บันได ใส่บันไดเก่าขันนะครับสำหรับลงไปในสระนะครับมันเลิกแห้ง นะครับช่วงนี้ก็เป็นขั้นตอนการบรรจุครับเดี๋ยวบรรจุแล้วก็ที่ เอาให้เบิ้งอีกทีหนึ่งนะครับบรรจุเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะเอาให้เบิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับนะ ครับเป็นมือแรกวันนี้ ของวันที่ยี่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสำหรับการเตรียมเจียวหอยขมลงเลี้ยงนะครับเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเลี้ยงหอยเป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ ลงวันที่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเฮาได้เตรียมของมานะครับเดี๋ยวจะเข้านะครับเตรียมของเรียบร้อยแล้วที่ไทยพี่น้องในเบื้องอีกทีนึงครับ นี่ครับ บรรจุในถุงเรียบร้อยครับนี่ ใบมะพร้าว นะครับ มันจูเรียบร้อยครับใบมะพร้าวการกล้วยนะครับ มันจูเรียบร้อยแล้วครับนี่สี่ถุงเป็นการทดลองเลี้ยงนะครับทดลองเลี้ยงครั้งแรก ว่าสิได้ผลบอนะครับ เขาสิเหลือไปหน่อยนึงครับนี่หอยนี่ สิเอาไปเลี้ยงในไอ้ถังพลาสติกลองเบิ่งครับตัวนี้นี่ ลองเบิ่งครับเป็นการทดลองหลายอย่างครับนี่ ทดลองใส่หอยใส่ ใบพร้าวใส่ใบก้านกล้วย ลงไปเรียบร้อยครับพร้อมเสียวลงน้ำครับบัดนี้เดี๋ยวเสียวลงไป อันดับแรกเอาลงไปเอาไปหอยไปก่อนครับยังเสียวเรือลงครับเพราะว่า มันน้ำมันหลายครับเดี๋ยวเฮ็ดแล้ว รายงานให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นอีกทีนึงครับ ครับตอนนี้เฮาก็ได้ลง ถุงหอยนะครับสี่ถุงนะครับเป็นการทดลองเลี้ยงครั้งแรกนะครับ ลงเรียบร้อยแล้วครับนี่ ลงครั้งนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ทดลองเบิ่งนะครับวันแรกนะครับ อีกแค่เจ็ดมื้อ สิเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับว่าหอยมันยังบ่มันตายบ่นะครับเดี๋ยวสิรายงานให้พี่น้องมาเท่าได้เบิ่งนะครับสำหรับการทดลองเลี้ยงหอยครั้งแรกนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวสิรายงานให้พี่น้องมาเท่าได้เบิ่งอีกนะครับนะ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงหอยขมนะครับใน ถังพลาสติกนะครับเป็นถังสมปูนนะครับนี่เป็นอ่างสมปูนนะครับนี่พลาสติกสมปูนทดลองนะครับทดลองเลี้ยงเบิ่งในน้ำในถังครับว่ามันสิได้ผลบ่ ก็อยู่ในวันที่ยี่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือกันนะครับอันนี้ ครับหลังจากที่เฮา ลงในอันถุงนะครับลงเลี้ยงในถุงอยู่ในในบ่อน้ำในสระน้ำนะครับก็มาทดลองเลี้ยงใน ถังพลาสติกเบิ่งครับว่ามันสิได้ผลบ่นะครับมือเดียวกันเลย นะครับนี่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็หาแนวมาคุ้มนะครับกันนกกันหนูกันงูนะครับนะครับเดี๋ยวสิเอาพลาสติกอ่าผ้าใบ อ่าเขาเรียกอย่างก็ ผ้าแพร่แยงนะครับผ้าแพร่แยงสีน้ำเงินนะครับมาคุ้มอีกเทื่อหนึ่งครับกันศัตรูมันนะครับ เดี๋ยวเราสิหาจอกหาแหนมาใส่นะครับโอเคครับ